สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแหลมงอบนะครับตำบลแหลมงอบครับกิจกรรมของงานว่าวนานาชาตินะครับที่เราบอกว่าวันนี้มีกิจกรรมดีๆของจังหวัดตราดเราสู่ไปแดนตะวันออกครับ ผมอยู่ที่ประภาคารแหลมงอบนั่นเองนะครับ จุดนี้เป็นจุดการทำกิจกรรมการเล่นว่าวนะครับ ซึ่งผมมีโอกาสในการร่วมพูดคุยกับคณะผู้ที่เล่นว่าวแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้เห็นถึงมิติของการเป็นส่วนหนึ่งครับของการ ทำกิจกรรมงานอดิเรกครับ งานว่างครับผมเพราะอย่าลืมนะครับว่าการเล่นว่าวเนี่ยสิ่งแรกที่ทำให้คุณมีความสุขคือการได้ออกกำลังกาย การวิ่งตามว่าวถูกไหมฮะอย่างแรกนะครับ อย่างสองคือคุณมีสังคมหรือมีพื้นที่ของคุณในการทำกิจกรรม อิสระเสรีครับในการเล่นว่าวนะครับ อย่างที่สามก็คือคุณได้มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนทัศนะกับเพื่อนที่เล่นว่าวด้วยกัน นี่คือมุมง่าย ๆนะครับ เขาบอกว่าคนอยากมีสุขภาพที่ดี การออกกำลังกายที่ดีเนี่ยต้องเล่นว่าวนะครับตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเราได้วิ่งตามลมได้ทำกิจกรรมต่างๆ เป็นอิสระนะฮะวันนี้ผมอยู่อยู่กับพี่สัญญานะครับสวัสดีครับพี่สัญญาครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสัญญาจากสมาคมนักบินว่าวประเทศไทยนะครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่แหลมงอบใช่ครับ
งาน
งานกินลมชมว่าวครับ
โอ้โหฟังแล้วอลังการมากครับที่แหลมงอบวันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับอ่ะคำว่าว่าว
ครับ
ว่าวมันคือสัญลักษณ์ของความสุขที่คนทั่วโลกยอมยอมรับครับ
ครับผม
สังเกตได้ตัวเรานะฮะเราเดินทางไปไหนเห็นว่าวสักตัวหนึ่งอยู่บนท้องฟ้าเราจะรู้สึกยิ้มเลย
มอง มองแล้วยิ้มแล้วเออเออ
ใช่ไหมเพราะว่าพื้นฐานของมนุษย์เราคือเราอยากบินได้แต่เราบินไม่ได้
อ่าฮะ
มันเลยเป็นตัวแทนของความอิสระเสรีบนท้องฟ้า
ครับ
ซึ่งแตกต่างกับนกนะฮะนกมันอิสระเสรีโดยแท้จริงไม่มีอะไรพัฒนาการมันแต่ว่ามันมีสายป่านหรือเชือกที่อยู่ในมือเรา
ครับ เราคุมมันได้
เราคุมมันได้มันอยู่ในมือเรา
ว้าว
เราบังคับมันได้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันอยู่ที่ตัวเรา
ฮะ
และที่สำคัญคือคนถามอยู่เสมอเลยว่าเล่นว่าวได้อะไร
นี่ฮะ
ตอบเลยครับว่าได้ทั้งกายวาจาและใจครับกายคือได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เล่นกีฬากลางแจ้ง
ออกกำลังกาย
ได้ออกมาจากคำสังเขาเรียกว่าสังคมก้มหน้า
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับ
อ่า ถามว่าโทรศัพท์มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์แต่ก็โทษมหาศาลเหมือนกันถ้าเราใช้ใช้ผิดวิธี
อ่าใช่ฮะครับผม ฮะ
ฉะนั้นอยากให้เด็กๆออกมาหรือผู้ใหญ่ออกมาสู่กีฬากลางแจ้งบ้างเนี่ย
นั่นคือความความอิสระอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ ว่าวนี่คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเราไม่ใช้ไฟฟ้าเราไม่ใช้น้ำมันใช้อย่างเดียวคือธรรมชาติคือลม
แค่ความคิดก็ว้าวแล้วท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับอ่ะ
อ่าครับผมต่อครับ
อันนี้คือ
ฮะกาย
วาจา
ครับ
ว่าวทุกตัวมันไม่ใช่ว่าขึ้นท้องฟ้าได้ทุกตัวต้องลองถูกลอง ลองถูกลองผิดกัน
จะรู้ว่าไอ้ปีกต้องแอนขนาดนี้ไอ้ขนงกรอบแล้วต้องใช้เชือกตรงนี้เป็นสายป่านหางต้องดิ่งยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอ้
หรือ ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับมันคือศาสตร์และศิลป์โดยแท้จริงที่ทำให้ว่าวขึ้นท้องฟ้าได้ศาสตร์คือทำยังไงทำยังไงก็ได้ให้ขึ้นท้องฟ้าได้ศิลป์คือความสวยงามที่เราจะใส่ไปตัวว่าวเราอยากจะบอกรักใครสักคนหนึ่งหรอบอกรักคุณพ่อคุณแม่วันนี้วันพ่อด้วย
ครับ อืม โอ้ใช่
วาดรูปสวยๆบนตัวว่าว
เออ
ถึงคุณพ่อ
นะ
ถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ได้ครับถึงในหลวงรัชกาลที่สิบก็ได้ครับ
ฮะ
บอกรักคุณพ่อของเรานั่นแหละครับ
โอ้โห
อันนี้คือวาจา ใจครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นแล้ว
ครับ
ว่าวคือสัญลักษณ์ของความสุขครับที่คนทั่วโลกยอมรับครับ
มันเวลาได้ถือสายว่าวได้มีโอกาสได้มองมันยิ่งมันมีดุยเนาะ
ใช่ครับมีเสียงมีโอ้ว่าวมีหลากหลายมากครับ
นอนกลางนาเนาะมัน ฮะฮะเออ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 
มีหลากหลายมากครับ
โอ้โห
อย่างวันเนี้ย วันนี้อาจจะลมน้อยไปนิดนึง
ครับ
วันสองวันที่ผ่านมาลมแรงมากว่าวถ้าตามตำราเลยมีสองประเภทครับ
ใช่ ครับ
ว่าวแผงและว่าวภาพงงไม่ใช่ภาพ
<laughs>
แผงก็คือว่าวแบนๆว่าวแบนๆอย่างเงี้ยเรียกว่าแผง
กระดาษว่าวไอ้ที่ขายตามข้างทางอะไรเงี้ยฮะ
แบนๆแบนๆพูดง่ายๆคือแบนๆว่าวภาพคือว่าวที่เป็นสามมิติเป็นตัวเป็นเรือเป็นม้าน้ำเป็นหมีเป็นอะไรเงี้ยเรียกว่าวภาพ
อ๋อ โอ้
อ่ะ
โอ้เออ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 
แต่ผมมีนิยามใหม่ที่คนบอกปุ๊บทุกคนรู้จักทันทีเลยง่ายเลย
ครับ ฮะ
ว่าวมีสามประเภทครับหนึ่ง ว่าวแฟนซีพวกม้าน้ำพวกหมีพวกอะไรต่างๆเนี้ยเขาเรียกว่าแฟนซีว่าแปลกๆอืมอืมสองก็คือว่าว
เอาเป็นแฟนซีเป็นสีสันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ
เพื่อการกีฬา
ครับ
ลากสเก็ตบอร์ดลากสำล้อสมัยก่อนสกีน้ำใช้เรือลากครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ปัจจุบันนี้ใช้ว่าวลากครับ
โอ้โหฮะครับผม
เป็นกีฬาที่ยอดฮิต
และสุดท้าย
ครับอ่ะสุดท้ายคือว่าววัฒนธรรม
โอ้ว่าวอีลุมว่าวจุฬางี้ป่ะฮะ
งงงง อ่ะใช่ถูกต้องครับว่าวจุฬาว่าวอีลุง
อ๋อ
ถ้าเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเลยคือว่าวจุฬาและว่าวปักเป้าเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเลยนะฮะ
ครับ อ๋อ
ถ้าของมาเลเซียคือว่าวงเดือนถ้าของจีนคือ
เฮ้ย
มังกร
อย่างนี้ก็ไม่ได้ว่าแสดงว่าเล่นว่าวแค่แค่เพราะประเทศไทยหรือผมเป็นเด็กนะ
ทั่วโลกครับ
เป็นสากลเลยเนาะ
นี่ผมไปโชว์มาแล้วทั่วโลกครับ
เป็นสากลนะเนี่ยท่านผู้ชมฝากแนวคิดถึงเด็กรุ่นใหม่ครับสั้นๆครับเกี่ยวกับการเล่นว่าวกับกิจกรรมลดละเลิกอบายสังคมก้มหน้าอะไรต่างๆการใช้ชีวิต
อืมอืม ครับ ใช่อ่าชัดเจนครับอย่างที่ผมบอกไว้มันคือสัญลักษณ์ของความสุขนำความสุขให้กับตัวเองให้กับคนรอบข้างแล้วก็ให้ครอบครัว
ครับ
ออกมาสู่สังคมก้มหน้ากัน มาอยู่ในชีวิตจริง อยู่ในธรรมชาติดีกว่าครับ ร่างกายและจิตใจเราจะดีขึ้น ช่วยกันอนุรักษ์
ติดตามพี่ได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ในในเพจครับว่าวไทยว่าวนานาชาติ
ว่าวไทยว่าวนานาชาติ
ครับก็ของสมาคมนักบินว่าวประเทศไทยครับว่าวไทยว่าวนานาชาติเพจ Facebook หรืออะไรต่างๆ
ฝากไปกดติดตามเพจเขาหน่อย
ก็ว่าวไทยว่าวนานาชาติลองเข้าไปดูครับ
ครับ ครับผมวันนี้กราบขอบคุณอีกครั้งครับพี่ครับ
ฝากไปด้วยครับ ยินดีครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผมพี่สัญญาครับสวัสดีครับ
เรารักกันคนไทยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ รักธรรมชาติด้วยนะครับ
ผมอยากให้เปรียบเทียบแบบนี้นะครับว่าชีวิตคนเรามันเหมือนกับเหมือนกับชีวิตคนเราครับเวลาที่เราเจอเรื่องท้อเราหมดไฟในการทำงานเราไม่ต่อสู้แล้วให้นึกถึงว่าวครับว่าวยังสู้ลมได้เลย มาชมกันนะครับ สิบสองธันวาคมนี้วันสุดท้ายนะครับกับกิจกรรมของว่าวนานาชาติและเทศกาลอาหารของอำเภอแหลมงอบ เจอกันครับ